รีวิวหมอน Chowa Cozy หมอนปรับระดับได้ช่วยเรื่องปวดคอแถมเย็นสดชื่น ทุกคนช่วงนี้ออยมีปัญหานอนไม่หลับค่ะนอนแล้วก็ชอบปวดหลังปวดคอชอบตื่นกลางดึกจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีหลายสาเหตุเนาะแต่ปัจจัยหนึ่งที่ออยไปเจอมาเนี่ยก็คือออยนอนหมอนที่ไม่ได้มาตรฐานค่ะทุกคนคือส่วนตัวเนี่ยออยจะเป็นคนชอบนอนหมอนนุ่มๆยวบๆแต่ว่ามันจะไม่คืนตัวเนาะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ดีต่อสุขภาพเลยนะทุกคนเพราะว่าความสูงไม่ว่าจะยวบไปหรือว่าแข็งเกินไปไม่พอดีกับสรีระคอเนี่ยจะทำให้เราปวดหลังปวดคอได้คราวนี้ก็เลยตัดสินใจลงทุนกับหมอนเลยค่ะทุกคนแล้วก็เลือกมาเป็นหมอน Chowa Cozy อันนี้นี่เองซึ่งมันเป็นหมอนที่ไม่ธรรมดาเลยนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาป้ายยาให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ แกะกล่องมาก็จะมีหมอนและถุง refill ตามนี้เลยค่ะ เขามีวิธีการปรับมาให้ด้วยนะ ใครชอบนอนหมอนแบบไหนใส่ไส้เยอะใส่ไส้น้อยยังไงเนี่ยก็สามารถดูวิธีตามไกด์ที่เขาให้มาได้เลยค่ะ ในกล่องเนี่ยก็จะมีถุง refill ไส้หมอนมาให้ด้วยนะคะ อัดมาเต็มถุงแบบนี้เลย ซึ่งไส้หมอนของเขาเนี่ยจะเป็น Hyper Memory Foam นุ่มฟูคืนตัวได้ดี ที่ออยเลือกลองหมอน Cozy ก็เพราะว่าเขาสามารถปรับระดับให้เข้ากับสรีระของเราได้ วัสดุเกรดดีช่วยกระจายแรงเกร็งที่ต้นคอทำให้ไม่เมื่อยเวลาตื่นนอนค่ะ อันนี้เปรียบเทียบให้ดูหมอนทั่วไปกับหมอน Cozy นะ หมอนทั่วไปเนี่ยจะสูงเกินไปทำให้นอนไม่สบายตัว หลังไม่ตรง ส่วนหมอน Cozy เนี่ยจะเห็นเลยว่าเวลานอนแล้วหลังเป็นเส้นตรงไม่ปวดหลังค่ะเดี๋ยวออยลองใส่ไส้หมอนให้เหมาะกับท่านอนต่างๆให้ดูนะคะ อีกอย่างที่ออยชอบก็คือปลอกหมอน SnowMax เขาจะใช้ใยพิเศษที่ทำให้รู้สึกเย็นระบายอากาศได้ดี และยังอ่อนโยนต่อผิวด้วยค่ะ สรุปว่าหลังจากที่ออยใช้หมอน Chowa Cozy มา 1 เดือนแล้ว รู้สึกว่าอาการปวดต้นคอลดลงค่ะ แล้วก็ตื่นนอนมาสดชื่นมากขึ้น หลับสนิทมากขึ้นค่ะ ซึ่งส่วนที่ชอบที่สุดเนี่ยก็คือสามารถปรับระดับความสูงตามสไตล์การนอนของเราได้เลย แถมวัสดุเนี่ยยังช่วยให้เย็นสบายด้วยค่ะสำหรับใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ www.chowa.in.th หรือจะใน Shopee Lazada Facebook Page หรือตะกร้าที่ออยปักไว้ก็มีเหมือนกันค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนคลิปนี้เนี่ยออยมีโค้ดส่วนลดมาให้ด้วยค่ะ แค่ใส่คำว่า WSM10 แล้วก็สั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ลดไปเลย 10% เฉพาะคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะ ใครที่ยังไม่มั่นใจเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าทางแบรนด์เนี่ยเขามีรับประกันให้ถึง 7 วันเลย ถ้าเกิดใครซื้อไปแล้วไม่ชอบไม่พึงพอใจเนี่ยสามารถส่งคืนในสภาพที่สมบูรณ์ได้เลยค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดใครอยากให้ออยรีวิวอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ออยด้วยนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย นอนหลับให้สบายนะ